พวกนี้ก็จะเป็นโมกอันนี้โมกหนูตี้ดได้มาจากพี่หนุ่มระยอง
นี่ครับโมกหนูตี้ด
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้คือ
เนี่ยโมกหนูตี้ดมันต่างจากโมกอย่างอื่นยังไงครับพี่โนต
เอ่อใบกับข้อใบเขาสลับเนี่ยการสลับของข้อใบแล้วก็รายละเอียดความเล็กของข้อใบ
อ๋อมัน โอ้
อ่าเนี่ยเขาจะแตกสลับแล้วกิ่งเขาจะเหนียว
อืมงออย่างนี้ก็ไม่หัก
อ่า ใช่กิ่งเขาจะเหนียว
โมกหนูตี้ด
อ่าใช่ครับ
ระยอง
ใช่ตัวนี้
ได้นะครับ
ครับ
นี่โซนนี้นะครับโซนนี้ก็จะเป็นโครงสร้างเหรอครับพี่โนต
อ่าไม้ไม้ไม้โครงสร้าง
ไม้โครงสร้าง
อ่าปลูกไว้ ก็มีหลายอย่าง
มีหลายอย่างนะครับมาดู
มีโมก บางส่วน นี้ก็จะเป็นไม้
ตรงนี้ก็โอ้เทียนทะเล
ปลูกไว้ก่อนใช่ปลูกไว้ฟูฟูพวกนี้
โอ้โหเยอะมากนะ
นี่จะเป็นไม้ก่อหินอันนี้นานมาก
อันนี้เทียนทะเลเหมือนอยู่ <laughs> ที่ริมทะเลจริงๆเลยนะ
ใช่ไป เจอไม้ก่อหิน แล้วอยากได้แต่ไม่รู้ซื้อที่ไหนสมัยก่อนผมก็เลยเจาะรูเองหยอดเองเลย
อืม อ๋อเสียบเข้าไปเลย
ครับผม
โอ้อันนี้ต้องรอขนาดหรือว่าอะไรครับพี่นนท์
<laughs> ยังไม่รู้จะทำทรงอะไร
ยังไม่รู้จะทำอะไรเอาไว้ก่อน
ใช่อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเห็นมามาพร้อมกันก่อหินเหมือนกัน
อ๋อ โอ้ก่อหิน
ใช่อันนี้เป็นหินลูกรังอันนี้เก็บมาจากช่างข้างทางนี่แหละ
อ๋อ
ครับแล้วก็หยอดลงไปเหมือนกันเลยอันนี้
อ๋อ
ไปเที่ยวทะเลมาได้มาอันนี้ก็ข้างถนน
<laughs> นี่
ก็เราหยอดหยอดไป
เทียนทะเล โอ้อันนี้ก็นึกว่าไปแล้วยัง
ตอนแรกที่มายังสมบูรณ์อยู่ที่คุณมาตอนนั้นยังยังมีกิ่งอยู่
ครับ
พอคุณกลับไปวันเดียวทิ้งกิ่งหมดเลย
อืม <laughs>
<laughs> แล้วแล้วก็มาเนี่ยมาแตกกันเนี่ยใช่
อ๋ออันนี้อันนี้ก็จะทำใหม่แล้วเนี่ย
ใช่ที่จริงตรงชุดนี้จะมีกิ่งหมดเลย
อืม
พอหลังจากถ่ายวันนั้นเสร็จแล้วก็ <laughs> อ่าพวกนี้ก็จะเป็นโมกอันนี้โมกหนูตี้ดได้มาจากพี่หนุ่มระยอง
เออแปลกนี้เนี่ย นี่ครับโมกหนูตี้ด
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้คือ
เนี่ยโมกหนูตี้ดมันต่างจากโมกอย่างอื่นยังไงครับพี่นนท์
เอ่อใบกับข้อใบเขาสลับเนี่ยการสลับของข้อใบแล้วก็รายละเอียดความเล็กของข้อใบ
อ๋อมัน โอ้
อ่าเนี่ยเขาจะแตกสลับแล้วกิ่งเขาจะเหนียว
อืมงออย่างนี้ก็ไม่หัก
อ่า ใช่กิ่งเขาจะเหนียว
โมกหนูตี้ด
อ่าใช่ครับ
ระยอง
ใช่ตัวนี้ก็จะเป็นหนูลาตัวนี้
นี่ โอ้โหตัวนี้
โครงสร้างจะเหลือต้นเดียวแล้ว
เตี้ยสวยนะครับนี่ไม่ใช่ไม่สวยนะ
ใช่สบายสบายลากรอบๆสวยๆใช่
เนี่ยเพียงแต่อยู่ในกระถาง ที่ไม่นั้นเท่าไหร่
ครับผม
ยังไม่ได้ย้ายกระถางครับ ยิ่งสวยครับต้นนี้จบแล้วครับพี่โนต
อืม ก็ไม้ก็เหลือไม้เก้าสิบ เหลือเหลือพุ่มนี้พุ่มเดียวใช่ที่ส่วนอื่นก็ได้หมดแล้ว
อืมเดี๋ยวตรงนี้ โมกหนูลา
ครับผมหนูลา ลูกผสมอันนี้ก็หนูอันนี้หนูลาเหมือนกัน
หนูลาโอ้ใบต่างกันมากนะกับหนูตี้ด
ไอ้
หนูลากับหนูติด
ถ้าถ้าไม้สมบูรณ์สมบูรณ์ใบเขาจะใหญ่
นี่นะครับ
อ่า
อืม
แต่ใหญ่กว่านี้อีกนะจริงๆแล้ว
อ๋อแต่หนูติดนี้ไม่ไม่ใหญ่ครับก็เท่านั้นเลย
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อน่าเล่นมากนะครับ
นี่ก็บางส่วน
นี่ก็จัดราก
อ่านี่จัดราก
นี่ก็ทำ
อันนี้ทำเองนี่แหละครับอ่าใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ดูข้างใน
ทำเองเยอะเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะ กินตัวอย่างให้ดูนะครับวิธีที่พี่โน้ตทำ
ครับ ใช่ตรงนี้ก็ไม่มีแล้ว
วันนี้ก็พวกวัตถุดิบพวกนี้พี่โน้ตก็แบ่งไหมครับ
อ่าพวกนี้ก็จะเป็นสนทะเล ต้นเล็กๆอย่างนี้ก็มีแบบ
นี่
แต่โครงสร้างข้างในดีหมดแล้ว
นี่เหรอครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวจัดรายละเอียดเนี่ย
โอ้เทียนทะเล นี่อ๋อเออเออ
โครงสร้างกิ่งดี หมดแล้ว
กิ่งหลักมานะ
อืม
เราทำ
ใช่
นี่ใหญ่ๆเลยเข็ม เข็มแดง
อ่าเข็มเข็มส้มเออเข็มเหลืองเข็มเหลืองใช่
เข็ม เข็มเหลืองเหรอครับ โอ้ตอใหญ่มากนะพี่นนท์
ใช่จะมีสวยๆอยู่ตรงนู้น
อ๋อ
อันนี้อันนี้ก็มาคู่กันแต่อันนี้กำลังสร้าง
อืม โหนี่พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
ฮะอันนี้ก็น้องไพโรจน์ทำให้
อ่าต้นไม้ก็คือ อะไรนะพี่น้ำพรมเหรอครับ
ตกกระถางอ่าหนามพรมใช่ครับ
สวยนะครับพวกพวกนี้พี่โน้ตก็แบ่งเนาะก็ขายเหมือนกันเนาะ
ดอก แบ่งครับแบ่ง
สวยๆเลยน้ำพรม วัตถุดิบเยอะเลย
อืมใช่
นี่เทียนไซส์เล็กๆอย่างนี้ก็มี
อ่าอันนี้ก็บนบนหินเหมือนกัน
นี่
ปลูกในเจาะรูในหินลงหิน
อืม เจาะไปเลย
อ่าแล้วนี่กระเทียนเพาะเม็ดเล็กๆเนี่ยที่เราคัดคัดคัดกิ่งไว้บ้างบางต้น
อ๋อนี่ไงทำทรงทำอะไรไว้
อ่าบางบางใช่นิดหน่อย
เนี่ยอย่างพวกนี้ก็แบ่ง
ใช่ครับแบ่งหมด
นี่ครับ โอ้ใหญ่นะไม่ใช่เล็กๆ
ก็ใหญ่นะไม่ได้เล็กนะ ขวดเอ็มนี่
<laughs> ครับ
อ่านี่ก็ใช่
นี่โอ้ไซส์ใหญ่ๆเลย เทียนทะเลพวกนี้ก็แบ่งก็หลักหลักพันครับพี่
ครับ หลักพันครับ
หลักพัน ไม้เยอะครับนี่ตะโกเตี้ย
อืม อืมตะโกหนูนี่รอเปลี่ยนดิน
ๆรอเปลี่ยนดิน
มี
โอ้ตะโกเนาะ แต่ตะโก มีน้อยครับพี่โน้ตไม่พี่โน้ตเน้นไปทางเทียนทะเล
ตะโกผมมี ใช่ครับตะโกผมมีไม่กี่ต้น
นะครับอันนี้สวยนะ
ครับ
ตะโก
มีตัดทดเลย
ตัวนี้ก็แบ่งเหมือนกัน
แบ่งครับแบ่ง
สวยนะจากต้นนี้เตี้ยดี
ใช่
นี่ก็มี
ใส่
ไม้มงคล
ใส่จีน
ออยไซจีน
ใส่ญี่ปุ่น
ตัวนี้ก็เยอะนะครับไม้
อืม
มีหลากหลายเลย
นี่จูนิเปอร์ไต้หวัน เกาะหิน
อันนี้จูนิเปอร์
อ่าเกาะหิน
โอ้โห
ต้นใหญ่ นี่ไม้เมืองไทยไม้ไม้
จูนิเปอร์ไต้หวัน
ใช่
ไม่ใช่สวนมังกรใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับอันนี้จูจูนิเปอร์ไต้หวัน
จูนิเปอร์ไต้หวัน
อ่าแล้วเกาะหินก้อนใหญ่
โอ้
ใหญ่ๆเลย
โอ้ อันนี้ฝังไว้ก่อน
ใช่ครับ
นี่ครับเทียนทะเลในหิน
อ่าอันนี้ก็ใส่ปะการังใส่หินปะการัง
ปะการัง หินปะการังหรือว่ามันเป็นปะการังเลยครับ
หน้าไม้จะอยู่หน้านี้ ปะการังเลย
อ๋อไม่ใช่หิน
ใช่เป็นปะการังเลยแต่ว่า
อ๋อ
เหลี่ยมเขาหายหมดแล้ว
อืม โอ้ไซส์นี้ก็สวยนะ
ครับ
ไม่ไม่ต้องทำอะไรมากก็ดูดี ดูแต่ละต้น โอ้โหซากต้นนี้
อืมตัวนี้ก็เพิ่งจะทำเมื่อวาน
โอ้โหอันนี้อะไรครับพี่โน้ต
ให้น้องทำมัน
ซาก
ใช่ซากร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่
ธรรมชาติหรือว่าพี่โน้ตมาจับพริกเอาหรือยังไง
เออเป็นอย่างนี้มาเลยครับที่จริงมันก็เป็นไม้ทื่อๆนี่แหละตรงๆเอียงๆเขาจะปลูกเฉียงขึ้นไป
อืม อืม
อันนี้เรากดหัวเขาลงมาแต่อันนี้ซากซากเดิม
อืม โอ้โห เลยทีเดียว นี่ครับเยอะพวกนี้ก็แบ่งหมดเลย
ใช่
โธ่เทียนทะเล
แต่ส่วน ครับผม
นี่ต้นนี้ก็ใหญ่นะครับ
อ่าใช่ครับ
อันนี้ก็ ปล่อยฟูอยู่
อันนี้ ปล่อยฟู เออมีปัญหาเรื่องเครื่องปลูกเหมือนกันตอนแรกก็ไม้ไม้เกือบจบแล้วมีกิ่งครบหมดลงมานี่
อืม ครับ
แล้วเขาก็ทิ้งไป
อืม
นี่เพิ่งสร้างเพิ่งเพิ่งจะเริ่มฟื้นเดี๋ยวจะสร้างใหม่แต่เดี๋ยวคงจะกลับหน้าไม้
อืม อืม
ครับผม
โห เทียนทะเล เยอะเนี่ยครับไซส์
อ่าพวกนี้ก็
เล็ก
ใช่อันนี้ก็รับไม้มาจาก ลูกค้าท่านหนึ่งอ่าที่เขาเคย
ๆลูกค้า
ผมไปดูแลอันนี้แหละเขาเขาเลี้ยงแล้วไม้มัน มันใกล้ตายเขาก็เลย
อ๋อ
อ่าผมก็เลยเอามา
พอดีก็ไม้แก้หมดเลย
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับ
ทางนั้นเลยมาชุดเดียวกันเลยนี่
อืม โอ้รอยทำกิ่งไว้หมดแล้วแต่ว่าเขา
ใช่ใช่
อืม
ไม่ได้ดูแลประมาณนั้นเออก็เลยรับมา
ไม่ดูแล ถ้า ต้นไม้ไม่ได้ดูแลนี่ก็ไปหมดเลยเนาะ
ใช่ครับเนี่ยหมดเลยชุดเดียวกัน
อ๋อเนี่ยรอยกิ่งรอยเข้าลวดไว้หมดแล้ว
อ่าทั้งหมดเลย ครับ ตอนแรกไม้เป็นทรงแล้วแหละ แล้วเขาไม่ได้ดูแล ก็เลยตาย
โอ้นี่ครับ
ก็เดี๋ยวเอามาบูรณะเอาใหม่
ต้นนี้ที่จริงแต่ก่อนนี้
มะนาวเทศ
ราคาสูงมากนะครับ
ใช่ใช่มะนาวเทศ อันนี้เพิ่งจะถอดใบไปอันนี้ใบเขาเพิ่งเริ่มแตก
มะนาวเทศ นี่ครับ <laughs> สวยนะครับแต่ว่าพี่โน้ต
<laughs> ยา ยาเยอะไปหน่อย
ตั้งไว้แบบ ย่างอำเลย สวยครับต้นนี้ สมบูรณ์ดีนะครับไม้พี่โน้ต
ครับผม
นี่โซนนี้ก็จะเป็นโซนไม้จบแล้วแต่โซนนี้ก็จะเป็น
ไม้โครงสร้างไม้ใหญ่
อ่า ไม้โครงสร้างพี่โน้ตนะครับเราก็จะดูรวมๆไป นี่ครับ ก็กิ่งตอนก็ยังมีจำหน่ายครับพี่โน้ต
มีครับมีแบ่งเรื่อยๆทักมาได้ตลอด
นี่โซนนี้นะครับเป็นโซนไม้ใหญ่พี่โน้ตนะครับ
ครับ อือฮึ
เทียนทะเลไซส์ใหญ่
ใช่แต่ถ้าใครชอบกิ่งยาวๆก็ต้องมารับเองเพราะบางทีขนส่งไม่ค่อยสะดวกสำ
อ๋อ นี่ครับ
อ่าสำหรับไม้ช่างเออ สายแอบซากยาวๆไม้ใหญ่
โห อันนี้คือตัดไปไปแอบซากทำทานุกิได้เลย
ๆใช่ครับ อ่านี่ยาวๆเลยสูงๆสำหรับคนที่มีซากซากซากเทียนที่สูง
อืม นี่ครับต้นหนึ่งพี่โน้ตตอนไว้มันหลัก ในนี้ก็ได้เบียร์เป็นลังนะพี่โน้ต
ๆ <laughs> ใช่ใช่ครับ
ต้นนี้นะครับ เผื่อถ้ามีเวลาที่จะให้พี่โน้ตลองสอนวิธีตอนเทียนหน่อย
อ๋อได้ครับได้ได้
ใช้อะไร เผื่อใครอยากตอน นี่ครับ อุ้ยอันนี้ก็ใช้อย่างนี้
ครับ
ก็สวยนะพี่โน้ต
ใช่ครับ
อันอย่างนี้ก็แบ่งเหมือนกัน
อันนี้ต้นนี้ใช่แบ่งแบ่งแต่ตอนนี้ยังไม่ได้แบ่ง เพราะว่าไม้ยัง ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อ๋อกำลังทำ
เดี๋ยวเราต้องกระชับทรงจริงๆก็กระชับเข้ามานี่เลย
กระชับ
ทำเล็กๆใช่เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนโครงสร้างให้เขาใหม่ อันนี้เพียงแต่เราเลี้ยงไว้ก่อนเดี๋ยวจะตอนกิ่งเขา
อืม นี่นะ อ๋อ คือไม่ตัดทิ้งแน่นอน
ใช่ครับ ได้ค่าเบียร์ อ่า
<laughs> นี่ครับ